สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี วาย สองสี่ นะครับพักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี วาย สองสี่ ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือดาวแดงเอนนี่มวยไทยนะครับหรือว่าสิริชัยศักดิ์ชรบนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยลุงเพชรเงาะบางกะปินะครับหรือว่าทีเด็ดเก้าเก้านะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงดาวแดงมา หนึ่งร้อยสิบสามจุดหก ลดจุดหกส่วนฝ่ายน้ำเงินพลอยลุงเพชรมา หนึ่งร้อยสิบสามจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ฝ่ายแดงนะครับดาวแดงก็เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเอนนี่มวยไทยนะครับมีสารวัตรสารวัตรแกะนะครับพันตำรวจตรีธีรวัฒน์ชูกรนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับดักสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงไล่แขนปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็แพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะสองไฟนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรนิลมังกรกับตันเคนมวยไทยนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับสิบเจ็ดสิงหาคมปีหกเจ็ดนะครับก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยลุงเพชรเป็นนักชกจากจังหวัดยโสธรนะครับปัจจุบันนะครับไปฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะครับมีเฮียตีนะครับสรศักดิ์แซ่ตั้งคอยดูแลนะครับมีเสียงเงาะบางกะปิกรธนพลวิไลเลิศนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับสูงยาวฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งนะครับวงในไล่แขนขวางหน้าฟันศอกรุนแรงนะครับอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีเก๋ากระดูกดีด้วยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับก็ แพ้หนึ่งไฟแพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับล่าสุดก็แพ้น็อกยกที่สองนะครับเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศ ชกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับยี่สิบสองมกราคมปีหกเจ็ดนะครับต้นปีที่ผ่านมาเลยนะครับเท่ากับว่าไฟนี้ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเหลือเวทีไปประมาณ แปดถึงเก้า เดือนเลยนะครับความฝีไม้ลายมือกระดูกมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายนะครับอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงร่างกายดูดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่ามีการชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับ แต่ว่าเรทนะครับเรทหลังชั่งนะครับต้องบอกว่าเรทเปิดมาช่วงแรกๆเลยนะครับเรทและเรทนะครับมีโอกาสที่จะปรับขยับขึ้นและขยับลงได้ตามอัตราการแทงนะครับเรทช่วงแรกๆที่เปิดมานะครับหลังจากชั่งเสร็จใหม่ๆนะครับคู่นี้เสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยลุงเพชรเงาะบางกะปินะครับชื่อมวยกระดูกมวยจังหวะฝีไม้ลายมือดูได้เปรียบนะครับต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนนะครับแต่วันนี้ผมอยากให้อยากให้รองนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับดาวแดงเอนนี่มวยไทยนะครับจังหวะฝีไม้ลายมือเป็นรองต้นๆนี่เป็นรองแน่นอนนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายดูดีกว่านะครับเดินบทเดินเบียดปะทะไปเรื่อยๆนะครับผมชอบไปที่ฝ่ายแดงสภาพร่างกายดูดีกว่านะครับลุ้นไปปลายน่าจะมีโอกาสพลิกกลับมาแซงเอาชนะได้นะครับเรทหลังจากชั่งนะครับหมายแรกเปิดเสมอฝ่ายน้ำเงินพลอยลุงเพชรเงาะบางกะปินะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับดาวแดงเอ็นนี่มวยไทยลุ้นร่างกายไปปลายครับมาถึงคู่ที่สองนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือยอดมณีสวนจากคาเฟ่นะครับหรือว่าสันติราชหรือว่าอเมืองกันตรังส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรโกยศแบงค์ยูโรนะครับหรือว่าเพชรบ้านแขกแบงค์ยูโรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงยอดมณีมาหนึ่งร้อยห้าปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรโกยศมา หนึ่งร้อยห้าจุดหก ลดไปจุดหกนะครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูเหลื่อมๆนิดๆนะครับ ฝ่ายแดงนะครับยอดมณีนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสตูลนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยใหญ่เชยซีฟู้ดที่จังหวัดตรังนะครับมีจากโก้ วี ไอ พี นะครับดาบตำรวจนิติกรผลิผลนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็คอยดูแลนะครับอดีตแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เสียแชมป์ไปแล้วนะครับเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ ชนะหนึ่งไฟนะครับแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟนะครับล่าสุดนี่แพ้น็อกยกที่สี่นะครับลาวสตาร์เกียรติธงยศที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับชกหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ของทางด้านยอดมณีด้วยนะครับแพ้น็อกให้กับลาวสตาร์ไปแล้วก็เสียแชมป์ไปนะครับสิบเจ็ดสิงหาคมปีหกเจ็ดนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรโกยศก็เป็นนักชกจากนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแบงค์ยูโรที่จังหวัดสงขลานะครับมีเสี่ยแบงค์ยูโรนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ชนะสองไฟต์สะดุดแพ้หนึ่งไฟต์นะครับล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรโกยศนะครับชนะคะแนนเคนแจ็คสันมวยไทยนะครับที่เดอะบาซ่ารัชดานะครับศึก ไอ เอ็ม ซี ที นะครับวันนั้นชกหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับสามกันยายนปีหกเจ็ดนะครับก็ถือว่าฟอร์มสามฟอร์มหลังของทั้งคู่นี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้เปรียบนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงอายุเยอะกว่านะครับ การกระดูกการชกมวยชกมาเยอะกว่านะครับน่าจะชกมวยมาก่อนครับเรทนะครับเรทหลังจากชั่งนะครับเปิดมาช่วงแรกๆนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับยอดมณีสวนจากคาเฟ่นะครับเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับคู่นี้ผมมองว่าคู่ขี้สูสีแน่นอนนะครับก็เลยอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรโกยศแบงค์ยูโรนะครับแล้วก็มีราคาก็แต่งตัวนะครับเน้นซื้อขายนะครับอย่าแช่อย่าฝังนะครับเพราะว่าคู่นี้ผมมองว่าน่าจะออกมาในรูปแบบคู่ขี้สูสีแน่นอนนะครับผมดูว่าไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงยอดมณีนะครับที่แพ้น็อกให้กับลาวสตาร์วันนั้นน่าจะเจ็บตัวอยู่พอสมควรนะครับฝ่ายล่าสุดโชว์ไว้ไม่ค่อยสวยนะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับยอดมณีเป็นต่อ ห้าสี่ คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรโกยศแบงค์ยูโรเน้นซื้อขายนะครับมาถึงคู่ที่สามครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือชูทรัพย์สอสละชีพนะครับหรือว่าต่ออิทธิพรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับหรือว่าเพชรอันดามันเกียรติยอดยิ่งนะครับคู่นี้จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับแต่ว่าชั่งจริงนะครับจะชกกันที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็จะชกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็จะชกหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็จะต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสองปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับเพราะว่าชื่อมวยกระดูกมวยทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้เปรียบครับทางด้านฝ่ายแดงชกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้ามา หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก นะครับขาดไปจุดสี่นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชกหนึ่งร้อยสิบเก้าเมื่อช่วงเช้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบลดไปหนึ่งปอนด์นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูสูงกว่าลอยกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงนี่ต่อน้ำหนักสองปอนด์นะครับแต่ว่ามาน้ำหนักขาดนะครับเท่ากับว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินถึง สองจุดหก ปอนด์เลยนะครับต่อทั้งรูปร่างและต่อทั้งน้ำหนักเลยนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับชูทรัพย์นี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดมหาสารคามนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่ออิทธิพรนะครับที่จังหวัดอุดรธานีนะครับมีคุณตั๊กต่ออิทธิพรนะครับอิทธิพรสิทธิพรหมนะครับเป็นคนดูแลนะครับมีนายกจำเริญสละสละชีพนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องนะครับดักสาดแข้งแรงนะครับวงในไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีเก๋ากระดูกดีนะครับวันนี้ได้เปรียบเรื่องกระดูกได้เปรียบเรื่องชื่อมวยจึงต้องต่อน้ำหนักสองปอนด์นะครับและวันนี้ต่อทั้งน้ำหนักและต่อทั้งรูปร่างเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับก็แพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับล่าสุดนี้แจ้งเกิดชนะน็อกยกที่สี่นะครับเพชรเจ้าพระยาสิทธิ์กำนันเหน่งที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาชกหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับสิบสิงหาคมปีหกเจ็ดนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันดาก็เป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติยอดยิ่งนะครับมีคุณประสิทธิ์ยอดยิ่งนะครับหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ ดีกีนะครับแชมป์สามเส้นเลยนะครับก็มีทั้งแชมป์หนึ่งร้อยปอนด์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแชมป์ม้าบิน ครั้งที่สิบเอ็ดเมื่อปีที่ผ่านมานะครับล่าสุดนี้ก็แชมป์หนึ่งร้อยสิบปอนด์สิบแปดปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับไล่แขนขวางหน้าฟันศอกปั้มตีรุนแรงแล้วก็ฟอร์มสดเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟ ล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่สามนะครับคฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์นะครับที่เดอะบาซ่ารัชดานะครับศึก ไอ เอ็ม ที ซี นะครับวันนั้นชกหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับเก้ากันยายนปีหก หกเจ็ดนะครับวันนั้นเตะก้านคอชนะน็อกไปในยกที่สามนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าชื่อมวยกระดูกมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับชูทรัพย์สอสละชีพนะครับแต่ถ้าพูดถึงสภาพร่างกายนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้ใหญ่กว่านะครับได้เปรียบน้ำหนักถึงสองปอนด์กว่าเลยนะครับเพราะว่าช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงชูทรัพย์มาน้ำหนักขาดนะครับแต่คู่นี้นะครับเรทหลังจากชั่งไม้แรกเลยนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับก็ยังเชื่อในกระดูกมวยดูดีกว่านะครับเรทจึงเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับชูทรัพย์สอสละชีพเป็นต่ออยู่ในราคาสิบต่อเก้านะครับคู่นี้ก็อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับผมดูว่าน่าจะอาศัยความใหญ่เดินบทเดินเบียดเดินบี้ไปเรื่อยๆนะครับดูว่าชูทรัพย์น่าจะต้านความใหญ่ไม่ไหวนะครับและวันนี้ไม่ได้ต่อแค่สองปอนด์นะครับเพราะว่าน้ำหนักตัวเองมาขาดต่อถึง สองจุดหก ปอนด์เลยนะครับและวันนี้ต่อทั้งน้ำหนักต่อทั้งรูปร่างด้วยนะครับผมดูว่าไปปลายนะครับ น่าจะต้านความใหญ่ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรอันดาไม่ได้นะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับน่าจะอาศัยความใหญ่เดินบทเดินเบียดเดินบี้นะครับไปปลายน่าจะพลิกแซงได้นะครับต้นๆทางด้านฝ่ายแดงน่าจะออกนำไปก่อนนะครับเลทหลังชั่งไม้แรกนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงชูทรัพย์สอสละชีพเป็นต่อสิบเก้าคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งได้ใหญ่ลุ้นไปปลายครับมาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งนะครับหรือว่าฟ้าหลังฝนนะครับ หรือว่าโรเบิร์ตนะครับทอเมืองหลังสวนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับตาลเดี่ยวปอประวิตรนะครับหรือว่าไก่แจ้หลังสิทธิ์นะครับคู่นี้ก็จะชกในพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรชุมพรมา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสอง ลดจุดสองส่วนฝ่ายน้ำเงินตาลเดี่ยวมา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหนึ่ง ลดจุดหนึ่งนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ฝ่ายแดงนะครับเพชรชุมพรก็เป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติยอดยิ่งนะครับที่จังหวัดชุมพรมีคุณประสิทธิ์ยอดยิ่งนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาคว้าคอปั้มตีแข็งแกร่งนะครับบูดุดันนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ ชนะ ชนะสองไฟนะครับแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนสามต่อสบุญชัยนะครับที่เดอะบาซ่ารัชดานะครับศึก ไอ เอ็ม ที ซี ชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับสามกันยายนปีหกเจ็ดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับตาลเดี่ยวเป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปอประวิตรที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีคุณประวิตรท่อพยอมนะครับเป็นผู้จัดการนะครับพอมีรายการชกก็จะขึ้นมาทำหนักที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับครบเครื่องดักสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งหมัดศอกรุนแรงเก๋ากระดูกดีนะครับก็ถือว่ากระดูกการผ่านมวยนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูมาก่อนนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ชนะสองไฟสะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับ ล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินตาลเดี่ยวก็ชนะคะแนนเพชรน้ำหนึ่งนะครับไกลรักไกลเดชานะครับที่สุกิจเมืองนนท์นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับสิบสิงหาคมปีหกเจ็ดนะครับคู่นี้ชื่อมวยกระดูกมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ร่างกายความหนุ่มความสดความห้าวอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับแต่ว่าข้อเสียของทางด้านฝ่ายแดงครับก็ไม่ค่อยขยันออกอาวุธนะครับวันนั้นที่แพ้สามต่อนะครับไม่ค่อย ถอยเยอะไปหน่อยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยขยันออกอาวุธนะครับวันนี้ถ้าถอยเยอะก็ถือว่าไม่ค่อยน่าลงทุนนะครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงเพชรชุมพรนะครับก็มาดูเกมกันเกมบนเวทีประกอบนะครับถ้าทางด้านฝ่ายแดงเพชรชุมพรขยันออกอาวุธและเดินนะครับก็ถือว่าน่าลงทุนนะครับเพราะว่าหนุ่มสดห้าวกว่านะครับเรทนะครับหลังจากชั่งหมายแรกนะครับเปิดเสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับตาลเดี่ยวปอประวิทย์นะครับชื่อมวยกระดูกมวยดูมาก่อนนะครับแต่วันนี้ผมก็อยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งนะครับก็ดูเกมการชกบนเวทีประกอบนะครับถ้าเดินแล้วก็ขยันออกอาวุธก็ถือว่าน่าลงทุนนะครับเพราะว่าหนุ่มสดห้าวกว่าไปปลายน่าจะยืนระยะได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าไม่เดินนะครับไม่ค่อยขยันออกอาวุธก็ถือว่าไม่ค่อยน่าลงทุนนะครับดูเกมการชกบนเวทีประกอบนะครับเรทนะครับเรทหลังจากชั่งนะครับเปิดเสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับตาลเดี่ยวปอประวิตรคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งนะครับแล้วก็ดูเกมการชกบนเวทีประกอบด้วยครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งเลทเปิดเสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับดาวแดงเอนนี่มวยไทยนะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่ารุ้นปลายๆครับคู่ที่สองนะครับเลทเปิด ห้าสี่ อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับยอดมณีสนจากคาเฟ่คู่นี้ก็อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรโกยศแบงค์ยูโรดูว่าลูกเกมน่าจะคู่ขี้สูสีแน่นอนนะครับคู่นี้ก็อยากให้รองแล้วก็มีกำไรแล้วก็ซื้อขายนะครับเน้นซื้อขายอย่าแช่อย่าฝังนะครับเลทเปิด ห้าสี่ อยู่ที่ฝ่ายแดงยอดมณีสนจากคาเฟ่อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรโกยศแบงค์ยูโรเน้นซื้อขายนะครับคู่ที่สามครับคู่เอกนำรายการเลทเปิด สิบเก้า อยู่ที่ฝ่ายแดงชูทรัพย์สอสละชีพนะครับชื่อมวยดูดีกว่ากระดูกมวยดูดีกว่าแต่ตอนหนักสองปอนด์หนักมาขาดนะครับหนักมาไม่สวยแล้วก็ต่อทั้งหนักต่อทั้งรูปร่างชอบไปที่ความใหญ่ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งครับคู่ที่สี่หลังคู่เอกนะครับเลทเปิดเสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับตาลเดี่ยวปอประวิตรกระดูกมวยดูดีกว่านะครับแต่ว่าอยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งดูเกมการชกบนเวทีประกอบนะครับถ้าขยันออกอาวุธและเดินทำก็น่าลองครับคู่นี้ก็ลองอยากชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งครับและสำหรับมวยชอบหนึ่งตัวของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่สามคู่เอกนำรายการเลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ